สวัสดีครับแฟนๆชาว YouTube FC ช่างโลดพาเพลิน มื้อนี้สิพามาเบิ่ง เพิ่นปลูกหมักพริกเนาะครับเนาะ โอ้หมักพริกลงขุมแล้วบาดนี้ ปาดโธ่ อันนี้ต้นผักหอมเนาะ ต้นผักหอมต้นลำไย โอ้หมักพริกงามแฮง ผักอีตู โอ้ผักอีตู งามคัก นี่เพิ่นหากระปลูกมื้อนี้เนาะ อันนี้โอ้ น่าจะเป็นต้นมะกรูด ต้นมะกรูด นี่ต้นชะพูหรือว่าผักอีเลิศ ผักคะก็มี หรือว่าชะอม อ๋อชะอม ชะอมกับชะพูอยู่ด้วยกัน อันนี้อีหยังเนาะนี่เนาะ โอ้อันนี้ ต้นแค่เนาะ ต้นแค่กะทิ แม่ใหญ่สอนเพิ่นมาช่ำไว้ ตอนนี้จะเป็นผักชายาหรือว่าผักผงชูรสเนาะ เขือเทศก็มีโอ้ คักคักคัก <laughs> โอ้เพิ่นน่ะ เพิ่นกำลังขุด ปลูกหยังแน่เนาะนี่เนาะ มะเขือบ่นี่
อันนี้มะเขือยังมะเขือบัดนี้
มะเขือเนาะ เอาปะการขุดซะก่อนบาดนี้
ดินก็แข็งแข็ง ฮะหยังบ่นึกว่าซัก
พาไปเบิ่งบ้านครับบาดนี้ โอ้ช่างโลด ทำการตีผังยกบ้านนะครับเด้อ พามาเบิ่ง อันนี้ตีผังแล้ว เป็น บ้านน้อยคอยรักครับผม ความระยะห่าง 3.50 เมตรนะครับเด้อ อันนี้ตีผังแล้ว ตีผังใส่ฉากแล้ว วัดมุมฉากก็ได้เป๊ะแล้วนะครับเนาะเส้นนี้ เส้นทะแยงนี้ ทะแยงนี้ได้ฉากไปแล้ว ได้ฉาก มุมฉากนี่ จะมาหานี่ จะมาหาเส้นนี่ ได้ฉากได้มุมแล้วก็ ได้มาร์ก จุดที่จะขุดหลุมครับผม นี่มาร์กเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เสาตัวนี้มาร์กนี้ ตอนนี้ก็จะมาร์กนี้ ตีผังอันนี้เขาเอิ้นว่าตีผังแบบ ตีผังแบบหลุมต่อหลุมนะครับเนาะ ตีผังนี่ก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็ มันจะตีผังเป็น ยาวไปเนาะ ส่วนช่างโลดก็ เป็นที่ ตีแบบหลุมต่อหลุมเพราะว่า วัสดุอุปกรณ์ยังบ่พร้อมก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้ครับ บางทีเพิ่นก็มีเหล็กมีหยังเพิ่นก็แล่นยาวไปเลยนะ อันนี้ช่างโลดถ้าได้สั่งเหล็กสั่งหยังก็เลยบ่มีก็เลยเอาตัวซีลายครับ ตัวซีลายมาตัดแปะ หาระดับทุกต้น ขีดมากแล้วก็เอาซีลายมาตัดแปะสกรูยิงเข้าไป ส่วนหัวนี่ก็ สกรูดำยิงเข้าไป ก็จะได้เป็นผังแบบนี้ <coughs> ส่วน <coughs> ก็เฮ็ดได้หลายวิธีครับ ที่เพิ่น บางคนเพิ่นก็ บ่ได้ยึดตัวนี้เพิ่นก็มัดเอาเลย มัดเอาเลย ส่วนช่างโลดก็ถนัดแบบนี้เนาะครับเนาะ ถนัดแบบนี้ ก็เลยต้องเอาแบบนี้ ส่วนบางคนเพิ่นก็จะเอาไม้ครับช่างบางคนเพิ่นก็มีไม้ขาวไม้เก่าเนาะ ไม้ขาวที่บ้านที่ลือแล้วเพิ่นก็เอา ไม้ขาวมายิงยาวไปจากผังตัวแรก หัวผังตัวแรก ยาวไปหารอบผังครับ บางคนเพิ่นก็ใช้ไม้ขาวไม้แปรไม้หน้าสาม ไม้ใดได้หมดนะครับบางคนมันก็เอา เหล็กแปรถ้าเป็นงานเหล็กที่เพิ่นมีเหล็กสร้างเหล็กสร้างหยังเข้ามาแล้วเพิ่นก็เอาเหล็กแปรหรือว่าเหล็กกล่อง นิ้วคูณนิ้ว เหล็ก2 คูณ 1 นิ้วเหล็ก3ก็ได้ครับผม แต่ว่าช่างโลดมื้อนี้อยู่ไร่อยู่นา ก็เลยเอา แบบง่ายๆนะครับเนาะ เอาแบบง่ายๆเก็บง่ายๆ ปักหลัก เสาเก้าหลุม ก็ใช้ไม้ผัง 24 ท่อนครับผม24 ท่อน หลุมหนึ่งใส่4ท่อน หลุมมุมนี่ใส่4ท่อนครับ2ส่วนหลุมกลางก็ใส่2ใส่2ก็พอ ทำการมาร์กหลุมแล้วเรียบร้อย มาร์กหลุมเพื่อที่จะขุด เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ เก็บเชือกแล้วครับบาดนี้ เอ๊ะปลายเชือกอยู่ไสฮะ ปลายเชือกอยู่นี่บ่ เก็บบาดนี้ ม้วนเด้อบาดนี้ ม้วนเก็บเชือกเด้อครับพี่น้องเด้อ ให้แม่ใหญ่สอนม้วนครับ <laughs> เนื่องจากว่า
ปลดเลย
ปลดเลย ทำการมาร์กแล้วก็ เก็บเชือก โอ้สว่านแบตพระเอกในงานครับ มีตัวเดียวที่ ใส่ไฟฟ้า <laughs> อย่างอื่นใส่บ่ได้ ต้องใช้สว่านแบตอย่างเดียวครับ ได้บ่ นี่ก็จะใส่ สีลายนี่แหละครับ เศษสีลายเศษ นี่แหละ คือแบบว่าเอาวัสดุ ที่มีวัสดุที่เหลือจากการเฮ็ดการเฮ็ดงาน มา ประยุกต์ใช้นะครับ คือว่ามีอันใดก็ ใช้อันนั้นนะ อันนี้ผมมีซีลายเหลือ ก็เลยต้องใช้ตัวนี้ ปลดได้บ่ ถ้าอยากให้ปลดง่ายก็ เอานี่หมุนออกเลย ได้บ่ โอ้กล่องอยากสั่นเนาะครับเนาะมือใหม่ขออภัย ขอบคุณแฟนๆ FC ช่างวิโรจน์พาเพลินทุกท่านด้วยครับเด้อที่เข้ามากด ไลค์กดติดตาม กดรับชมทุกๆคลิป ขอบคุณทุกคอมเมนต์ความคิดเห็นด้วยครับเด้อ ที่ให้ความสนใจ นี่จะเป็นบ้าน ชั้นต่ำครับผมบ้านหลังต่ำ บ้านหลังต่ำสไตล์โมเดิร์น จะเป็นโมเดิร์นหรือจะเป็นจัวก็ยังบ่เป็นที่แน่ชัดครับผม เพราะว่าช่างโรจน์กำลัง เอ็ดไปนำก็คิดออกแบบไปนำนะครับ คิดออกแบบไปนำเอาผู้ใด ท่านที่กำลังรับชม อยากให้ช่างโรจน์ออกแบบ เป็นตัวใดก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามาด้วยครับเด้อ เพื่อเป็น แรงบันดาลใจเพื่อเป็นข้อคิดที่หรือเป็นการบ้านให้ช่างโรจน์ ทำบ้านหลังนี้เนาะครับเนาะ ใจก็อยากได้หลังสูงพุ่นล่ะครับ เบิ่งเสาครับผม เสา หน้าหก หน้าหกหรือหน้าห้า หน้า15เนาะ หน้า15ยาว4เมตร50ครับผม1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ต้นเลยครับเด้อ4เมตร50นี่9ต้นแล้วก็ แล้วก็3 เมตร 50 3ต้น3 เมตร 50นี่น่าจะเป็นต่อหลังบ้านหรือต่อหน้าบ้านนี่แหละครับ เสานี่น่าจะแม่นซื้อปีกายนี่เนาะ แม่นบ่ครับแม่ยายสอนซื้อปีกายนี่บ่ โอ้หลายปานใดนี่ซื้อเสามานี่ 15,000 ปาดโธ่9 10 11 12ทั้งหมด12ต้นนี่ 15,000เนาะ ก็ถือต้นละพันหน่อยๆเนาะ ถือต้นละพันหน่อยๆ โอ้ก็โอเค <coughs> โอ้เพิ่นใส่เหล็ก เพิ่นใส่เหล็กใหญ่เด้อครับเด้อ เหล็กคออ้อย เหล็กคออ้อยโพหัวเหล็กคออ้อย น่าจะคออ้อย8หรือ9มิลนะครับ คออ้อย9มิล9มิลเหล็ก9เหล็ก9คออ้อย ถ้าว่าเป็นหุ่นก็น่าจะเป็น3หุ่น3หุ่น ปุกลุก โอ้นอนอย่างเดียวปุกลุกก็ได้บ่ยอมลบเลย
ตามราคาเลย
ตามราคาเหล็กเนาะ เป็นบ้านสวนครับผมอยู่ไฮ่อยู่นา บ้านสวนบ่มีไฟฟ้าเด้อครับเด้อ บ้านหลังนี้บ่มีไฟฟ้า อาจจะเป็น โครงเหล็ก คงช่างรถก็คงได้หาเครื่องปั่นไฟมาทำการปั่นเพื่อจะใส่ตู้เชื่อมล่ะครับ <coughs> โอ้ ค่ำแล้วจะขุดแล้วบ่น้อมื้อนี้เนาะ ได้จัก3หลุมก็พอดีเนาะแม่ใหญ่สอนเนาะ <laughs> ให้แม่ใหญ่สอนขุด2หลุมผมขุดหลุมหนึ่งพอ3หลุมมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้บรรยากาศก็โอ้ ลมครับลมมืดมือมืดเวนเลย อู้หางมดแดงพุ่นน่ะ หางมดแดง หางมดแดงอยู่เทิงต้นดูนะ นะ แย่บ่
แห้งแท้มันห้างเก่ามัน
แม่นบ่
ห้างเก่ามัน
หางเก่าบ่
สีเขียวใหญ่ขาว
บรรยากาศลมมืดมือเลยครับมื้อนี้ แดดก็มีไม่ร้อน พา ชมสวนหมักนัดเพิ่นเนาะ โอ้แม่ใหญ่สอนแล้วปลูกหมักนัดพร้อม หรือว่าสับปะรด ทางเหนือกับมักขนัดเพิ่นว่า คล้ายๆกับอีสานโอ้ระวังเด้อ มักขนัดเพิ่นว่า โอ้มักแข้งก็มี ตำใส่หมักม่วงเด้เนาะนี่เนาะ ได้หมักม่วงมาก่อนจักมื้อสิตำใส่เบิ่งหมักแข้งนี่ ใส่กะปิ แซ่บๆน้ำตาลทราย อ้ายเว้ามาน้ำลายแตก อันนี้ต้นหยังน้อ ลิ้นจี่แม่นบ่นี่
จ้าต้นมะลินจี
ต้นมักลิ้นจี่เนาะโอ้ลิ้นจี่
จ้า เงาะ
โอ้ สับปะรดเพิ่นก็มีสีทองสี เหลืองสีแดง สีโอรส อันนี้น่าจะเป็นหมากเงาะ หมากเงาะ เพิ่นปลูกอยู่ข้างบ้านเลยเด้อครับเด้อ ข้างบ้านโอ้ลมดีขนาดเลยครับมื้อนี้ อันนี้หมักถั่วแห่เด้อครับเด้อหมักถั่วแห่ ทางเหนือมะแฮะว่า ถั่วแห่โอ้ยกำลังพอดี กำลังพอดีกินเมี่ยงเลย โอ้หวานครับ มันกับแจ่วบองเนาะตำลำคา คักโพดนะเนี่ย ก็หวานเด้ บ่ฝาดเด้ เนาะ หวานบ่ฝาดเด้อพี่น้อง โอ้ยปลาแดกบองที่ใส่น้อแม่ยายสอนเด้อ แซ่บแต่ น่ะ
เอาบ่ อ่างพุ่น
<laughs> พุ่นน่ะ ลม ตัว พอดีกิน เป็นการเสร็จสรรพเรียบร้อย สำหรับตีผังวันนี้เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9อันนี้หลังบ้านก็คงเหลือไว้ ต่อมาด้านหลังเป็นห้องครัวนะครับเด้อ อาจจะเหลือมาห้องครัวประมาณ3 เมตร <coughs> หรือว่าเนี่ยอาจจะ3 เมตร 50ซ้ำกันเพราะว่าเหลือเนื้อที่ ช่างโหลดเหลือเนื้อที่ไว้ประมาณ5 เมตรครับด้านหลัง จากเสา เฮือนใหญ่ เหลือมาทางนี้5 เมตร ว่าเหลือพื้นที่ประโยชน์ใช้สอย ส่วนด้านข้าง ก็ประมาณ6 เมตรครับ เหลือด้านข้างมาทางนี้6 เมตร ด้านข้างมาประมาณ6 เมตร ส่วนด้านหน้า เหลือหน่อยเดียวครับ3 เมตร 50 3 เมตร 50นี่ก็น่าจะโอเคอยู่มั้ง เผื่อ เพื่อต่อออกมาหน้าบ้านหรือบ่ต่อก็ได้เนาะ เป็น คิดว่าน่าจะต่อล่ะครับ ดินข้างหน้าเหลือจากเสาเซ็นเตอร์ด้านหน้ามาเหลือประมาณ3เมตร50นะครับเนาะ เหลือพื้นที่ใช้สอย3เมตร50ส่วนด้านนี้ก็อยู่ริมเลย อาจจะอยู่เหลือ2เมตรครับผม จากด้านข้างนี่เหลือ2เมตร2เมตรนิดๆบ่เกิน2เมตร20ขอนมาทางนี้เพราะว่า เหลือเนื้อที่ใช้ประโยชน์ฝั่งซ้ายนี่ให้หลาย ที่สุด ผู้ลางคนอาจสิสังเกตว่าเอ๊ะเสาผังมันคือบ่ตรงกัน <laughs> อันนี้คือ <coughs> บ่ตรงกันนะครับเด้อ ที่บ่ตรงกันก็เพราะว่า ผมตอกบ่ได้ครับ ตอกลงไปมันเป็นหินครับ เป็นหินศิลาแลงหรือว่าหินนอนเว้นบ้านเฮานี่แหละ เป็นหินตอกบ่ได้ครับ ก็เลยเว้นซ้ายออกมาต่อทางนี้ ส่วนมากจะเป็นหินครับ แถวนี้จะเป็นหินศิลาหลาย โอ้ ลมหนาววีวีครับพี่น้องมื้อนี้ ลมหนาวหมดมื้อเลย สังเกตเบิ่งปลายไม้โอ้กล้องสั่นเด้อครับเด้อ มือใหม่กราบขออภัย จักมื้อจั่งสิไปหาซื้อ ไม้กันสั่นอยู่ครับ เพื่อให้พี่น้องแฟนๆได้รับชมแบบ นิ่งๆเนาะ <laughs> เอาคลิปนี้ขอจบแค่นี้ เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปช่างโรจน์สิพาเบิ่งอิหยังกะ ฝากกดติดตามกดไลค์ กดกระดิ่งให้ช่างโรจน์ เป็นกำลังใจให้ช่างโรจน์ด้วยครับเด้อเพื่อสร้างคลิป ต่อไปให้แฟนๆพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน ส่วนคลิปนี้ขอลาไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับปลูกมะพริกต่อกันครับบัดเนี่ย